Home Around คลิปนี้ค่ะไหมจะพาไปดูบ้านที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มีการนำเทคโนโลยีบ้านอัจฉริยะมาใช้ในตัวบ้าน แถม detail การออกแบบนี้ดีมากกับบ้านเดี่ยวหลังใหญ่ 100 ตารางวาค่ะ Say hi ค่ะทุกคนกลับมาพบกับไหมนะคะใน Home Around จาก Home Buyer ค่ะ ถึงเวลาที่จะพาทุกคนมาดูโครงการบ้านที่น่าสนใจกันแล้ว ครั้งนี้นะเชื่อว่าต้องเป็นบ้านในฝันของใครหลาย ๆ คน เพราะจะพามาดูโครงการบ้าน และเป็นบ้านที่รักโลกนะคะ รวมถึงเป็นบ้านที่ประหยัดพลังงาน คอนเซปต์ของโครงการเขาเป็นแบบนี้เลยนะ และแถมนะคะเขายังนำเทคโนโลยีบ้านอัจฉริยะ มาไว้ในตัวบ้านอีกด้วยกับโครงการ เลอ พาร์ค เน็กซ์ ทวีวัฒนา จากบริษัท เดอะ แบ็กยาร์ด จำกัดค่ะ ซึ่งตัวโครงการอยู่บนถนนเลียบคลองทวีวัฒนา ซึ่งเป็นถนนที่อยู่ระหว่างถนนบรมราชชนนีและถนนเพชรเกษม อยู่ตรงนี้นะคะ จะเดินทางเข้าเมืองหรือว่าออกนอกเมืองเนี่ยได้อย่างสะดวกสบายมากๆ แถมยังเชื่อมต่อเข้าถนนบรมราชชนนีไปปิ่นเกล้าได้เลย หรือว่าจะเชื่อมต่อทางด่วนศรีรัชวงแหวนรอบนอก เข้าสู่โซนจตุจักรก็สะดวกนะคะ เพียงแค่ 15 นาทีเท่านั้นเอง หรือใครที่ทำงานอยู่ย่านบางแคท่าพระนะคะ ก็สามารถวิ่งเข้าถนนเพชรเกษมได้ นอกจากนี้นะคะ ตัวโครงการยังอยู่ใกล้รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน สถานีหลักสองด้วยล่ะค่ะทำให้การเดินทางเข้าสู่ใจกลางเมืองนี่นะ ถือว่าสะดวกมากๆ และในอนาคตนะ จะบอกว่ามีรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินส่วนต่อขยาย ช่วงบางแคมาที่พุทธมณฑลสาย 4 มาอยู่ใกล้ๆกับโครงการนี้เลยค่ะ และสถานีที่อยู่ใกล้กับโครงการนั่นก็คือสถานีทวีวัฒนานั่นเอง สิ่งอำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิตรอบๆ โครงการก็มีให้เลือกเยอะมากๆเลยนะคะ อย่างเช่นห้างใหญ่ๆ community mall ต่างๆ อาทิเช่น Design Village by บุญถาวร โลตัสศาลายา เซ็นทรัลศาลายา ฟู้ดวิลล่าราชพฤกษ์ และเดอะมอลล์บางแค รวมถึงตลาดธนบุรี หรือสนามหลวง 2 ก็อยู่ใกล้กับโครงการด้วยนะ ส่วนโรงเรียนโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยดังๆ ก็มีให้เลือกครบเลยละค่ะ และนี่ค่ะก็คือซุ้มประตูทางเข้าของโครงการนะคะ ที่นี่เนี่ยนะคะ สะท้อนสไตล์ของตัวโครงการเนี่ยออกมาได้ชัดเจนตั้งแต่ซุ้มประตูทางเข้าเลยนะคะ ต้องบอกเลยว่ามีดีไซน์ที่เรียบหรูหราแล้วก็ดูดีมากๆ แถมข้างหน้านี่นะคะ ยังตกแต่งเป็นระแนงโดยให้สีเป็นโทนไม้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ถ่ายทอดออกมาได้ดี ยิ่งโดยเฉพาะต้นไม้แล้วก็การจัดวาง landscape ของที่นี่นะคะ ลงตัวมากๆเลยเดี๋ยวไหมจะพาเข้าไปดูข้างในเนาะแต่ไหนๆมาอยู่ที่ข้างหน้าแล้วนะ ก็ต้องขอพูดถึงเรื่องของระบบรักษาความปลอดภัยกันก่อน เห็นแบบนี้นะคะ ระบบรักษาความปลอดภัยที่นี่เนี่ยมีเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง มีกล้อง CCTV นะคะ การเข้าออกของลูกบ้านที่นี่นะคะ ก็จะเป็นระบบแบบบลูทูธนะคะ คือจะติดตั้งไว้ที่หน้าตัวรถ การเข้าออกเนี่ยก็จะทำคล้ายๆกับ Easy Pass ส่วน Visitor หรือว่าผู้มาติดต่อที่นี่เนี่ยเขาก็จะให้แลกบัตรนั่นเองค่ะ ที่ เลอ พาร์ค เน็กซ์ ทวีวัฒนาแห่งนี้นะคะทุกคนเป็นโครงการที่เป็นบ้านเดี่ยวหลังใหญ่คือเหมาะสำหรับใครที่อยากได้บ้านและมีความเป็นส่วนตัวมากๆนะเพราะว่าโครงการนี้เนี่ยเขาพัฒนาบนที่ดินนะคะ 28 ไร่ด้วยกันมีเพียงแค่ 75 ครอบครัวเท่านั้นลองคิดดูสิคะว่าเราจะได้ความเป็นส่วนตัวขนาดไหนค่ะและอย่างถนนเมนที่ไหมยืนอยู่ตรงนี้นะคะก็เป็นถนนที่มีความกว้าง 16 เมตรเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยด้วยความกว้างขนาดนี้รถจะสัญจรผ่านไปผ่านมาได้อย่างสะดวกมากๆการปูพื้นของเขาสวยมากเลยนะปูพื้นด้วย cobblestone นะคะซึ่งเป็นการปูพื้นด้วยหิน รูปลักษณะที่เป็นลูกเต๋าค่ะก็จะมีความแข็งแรงสวยงามแล้วก็อายุการใช้งานนี่ค่ะก็ค่อนข้างที่จะยาวเนาะดีไซน์ก็สวยมากๆเลยโดยความสวยงามเหล่านี้จะเริ่มตั้งแต่ซุ้มประตูทางเข้านะคะลากยาวมาจนถึงพื้นที่ของคลับเฮาส์แห่งนี้ค่ะ อยู่ที่หน้าคลับเฮาส์แล้วเดี๋ยวไหมจะพาทุกคนนะคะเข้าไปดูข้างในกันค่ะ สำหรับพื้นที่ส่วนกลางของที่นี่นะคะก็จะมีคลับเฮาส์ที่สูง 2 ชั้นค่ะซึ่งจุดเด่นของคลับเฮาส์นี้นะคะจะมี ramp ขนาดใหญ่นะคะเพื่อรองรับการใช้รถเข็นวีลแชร์ของผู้สูงอายุนะคะทำให้สามารถขึ้นมาใช้พื้นที่ส่วนกลางได้อย่างสะดวกค่ะ ที่คลับเฮาส์นี้นะคะก็มีสระว่ายน้ำค่ะซึ่งเป็นสระว่ายน้ำ outdoor และเป็นระบบเกลือนะคะที่นี่เนี่ยเขาแบ่งความปลอดภัยไว้ด้วยนะคะโดยการแบ่งแยกระหว่างสระเด็กแล้วก็สระผู้ใหญ่เพื่อความปลอดภัยของสมาชิกตัวน้อยของเรานั่นเองนะคะแถมรอบๆสระน้ำเนี่ยก็ยังมีมุมพักผ่อนต่างๆซึ่งส่วนตัวของไหมเนี่ยชอบมากๆเลยนะคะเป็นแบบ pool terrace ค่ะเราสามารถจะนั่งพักผ่อนตรงนี้มองสระว่ายน้ำและมองวิวได้ที่สำคัญใครที่ว่ายน้ำอยู่ในสระว่ายน้ำแห่งนี้นะคะก็สามารถมองเห็นวิวแบบสบายตาได้เลยค่ะ
A couple photos to look back and feel like I'm alive, like we were when we were young.
พื้นที่ห้องตรงนี้นะคะก็คือ co-working space นั่นเองค่ะบางครั้งเนี่ยเราก็เบื่อกับการทำงานที่บ้านนะคะอาจจะเปลี่ยนบรรยากาศมาใช้พื้นที่ส่วนของห้องตรงนี้ก็ได้มานัดพูดคุยนัดทำงานก็ได้เหมาะกับยุค New Normal มากๆนะคะหากทำการจองล่วงหน้าห้องนี้ก็สามารถทำเป็นห้องประชุมได้เหมือนกันเพราะว่ามีอุปกรณ์ในการประชุมที่ครบครันมากๆหรือถ้าบ้านไหนมีเด็กๆนะคะก็สามารถมารวมกลุ่มกันเพื่อเรียนพิเศษที่นี่ก็ได้นอกจากนี้ค่ะที่โครงการนี้นะคะในส่วนของ Clubhouse เนาะก็ยังมีห้องฟิตเนสนะคะที่มีอุปกรณ์เครื่องเล่นต่างๆที่ครบครันมากๆและแถมเอาใจสำหรับคนที่ชื่นชอบการซาวน่านะคะก็ยังมีห้องสำหรับซาวน่าด้วยเอาไว้ให้เราได้พักผ่อนแล้วก็ผ่อนคลายตัวเองและยิ่งในวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้นะคะเราก็แทบไม่ต้องออกข้างนอกหรือว่าไปไหนเลยเพราะว่าอยู่ที่โครงการนี้ก็ถือว่าครบครันมากๆค่ะ มาถึงพื้นที่ของสวนกันบ้างดีกว่านะคะ ที่นี่เนี่ยเป็นสวน outdoor นะคะ ขนาด 1 ไร่เลยล่ะค่ะ แล้วก็วาง landscape ไว้ได้สวยมากๆนะคะ โดยเชื่อมกันตั้งแต่ซุ้มประตูทางเข้ามานะคะ จนถึงพื้นที่ของสวนเลยล่ะค่ะ ในสวนส่วนกลางที่นี่นะคะ ก็จะมีสนามบาสเนาะเป็นแบบ street บาสนะคะ มีเครื่องออกกำลังกายกลางแจ้ง มีสนามเด็กเล่นนะคะ ว่าให้เด็กๆได้มาออกกำลังกายเสริมสร้างพัฒนาการในส่วนของกล้ามเนื้อแล้วก็ทักษะต่างๆ ที่สำคัญค่ะ มีทางเดินโดยรอบสวนนะคะ เพื่อให้เราเนี่ยสามารถเดินออกกำลังกายได้อย่างสบายเลยละค่ะ และหลังที่ไหมจะพาทุกคนมาดูนะคะ ก็คือหลังนี้ละค่ะ เป็นบ้านเดี่ยวหลังใหญ่นะคะ สไตล์ modern tropical นั่นเองนะคะ กับแบบบ้านที่ชื่อว่าบาโคนี่ค่ะ พื้นที่ดินจะเริ่มต้นนะคะ 100 ตารางวาขึ้นไปนะคะ พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 240 ตารางเมตรค่ะ ฟังก์ชันจะเป็น 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำแล้วก็ 2 ที่จอดรถนะคะ ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าทุกๆยูนิตในโครงการนี้นะคะ ทุกหลังเนี่ยจะหันหน้าเข้าสู่ถนน main หมดนะคะ ที่นี่เนี่ยไม่มีถนนซอย โดยที่ถนน main เนี่ยจะกว้างอยู่ที่ 16 เมตร เพราะฉะนั้นแล้วรถนะคะ เวลาสัญจรสวนกันผ่านไปผ่านมานี่นะคะ ก็ขับได้อย่างสบายเลยล่ะค่ะ ส่วนบ้านมาตรฐานที่ทางโครงการเขาให้นะคะ ทุกคนด้านหน้าเนี่ยไหมอยากจะนำเสนอมากๆ ยิ่งโดยเฉพาะเรื่องของรั้วนะคะ วัสดุคืออลูมิเนียมหนานะ และอบสี powder coat ซึ่งจะดีกว่ารั้วเหล็กนะคะ จะได้ความแข็งแรงแล้วก็ไม่เป็นสนิมรวมถึงจะมีอายุการใช้งานที่ยาวนานมากๆค่ะ แถมการเก็บของรั้วหรือว่าการเปิดรั้วนะคะ ก็คือจะเลื่อนนะคะ โค้งไปเก็บที่ด้านข้างนั่นเองนะคะ และที่สำคัญนะคะ ตัวรั้วนี่นะคะเขายังติดตั้ง Wi-Fi ในระบบ Smart Home นะคะ ที่สามารถสั่งการได้ด้วยโทรศัพท์มือถือนะคะ หรือว่ารีโมทนั่นเองค่ะ อันนี้นี่คือสิ่งที่ไหมชอบมากแล้วก็ประทับใจมากๆนะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในดีกว่า เขาบอกว่าเป็นบ้านแบบรักโลกแล้วก็ประหยัดพลังงานด้วยเป็นยังไงเข้าไปข้างในดีกว่าค่ะ ประตูทางเข้าค่ะทุกคนโครงการนะคะ ให้เป็นประตูกระจกสไลด์บานใหญ่แบบนี้เลยนะคะกรอบประตูเนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะคะ อบสีแบบ power coat นะคะ ที่เป็นสีเทาสวยแบบนี้เลยล่ะค่ะ ที่สำคัญนะมี double lock ข้างในให้อีกหนึ่งจุดด้วยแหละไปเข้าไปข้างในกันดีกว่าค่ะ เข้ามาด้านในแล้วนะคะ ที่นี่เนี่ยต้องบอกว่าใครที่ชอบแบบบ้านโทนสไตล์ข้างในสีขาวๆ ต้องชอบการตกแต่งของแบบบ้านบาโคนี่หลังนี้มากๆนะคะ นอกจากจะขาวแล้วยังโปร่งด้วยนะ เพราะว่า floor to ceiling ชั้นล่างนะคะ อยู่ที่ 2.8 เมตรด้วยกันนะคะ ที่สำคัญบ้านมาตรฐานนะโครงการนะคะเขาปูแกรนิโตให้นะคะ เป็นสีแบบ super white นั่นเองนะคะ ซึ่งจะเป็นแบบสีขาวแบบสะอาดตามากๆเลยนะคะ แล้วก็ขนาดเนี่ยประมาณ 60คูณ60 ด้วยกันเนาะ ที่นี่เนี่ยที่ไหมชอบอย่างหนึ่งก็จะบอกว่าเป็นบ้านประหยัดพลังงานฟังให้ดีนะ เราสามารถที่จะได้ใช้ไฟฟ้าฟรีๆ ใช้แบบฟรีๆเลยนะคะ เพราะว่าเขามีโซลาร์เซลล์ rooftop panel นะคะถึง 5 กิโลวัตต์ด้วยกัน สามารถที่จะเปิดแอร์ได้ในช่วงเวลากลางวันจะรีดผ้าจะใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าก็คือใช้ทุกอย่างได้อย่างเต็มที่เลยละค่ะ ที่สำคัญนะคะเรายังสามารถดูมอนิเตอร์นะคะ ผ่านการใช้งานได้ผ่านทางโทรศัพท์มือถือของเราด้วยนะคะมาดูฟังก์ชันด้านล่างกันบ้างดีกว่า ส่วนของด้านล่างนี้อย่างที่ไหมนั่งตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นส่วนของ living นะ ด้านล่างเนี่ยเขาเปิดเป็น open plan นะคะ ก็คือส่วนของห้องนั่งเล่นหรือว่า living เนี่ย เปิดโล่งไปจนถึงมุมที่เป็นโต๊ะรับประทานอาหารแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ด้วยขนาดที่มันมีความสูงมากๆถึง 2.8 เมตรนะคะ บวกกับแสงเข้าได้รอบทิศทาง เพราะว่าที่นี่เนี่ยมีช่องแสงขนาดใหญ่ให้นะคะ เยอะมากๆยิ่งทำให้พื้นที่ชั้นล่างเนี่ยดูโปร่งมากๆเลยค่ะ ส่วนของครัวนะคะ โครงการเขาก็ให้แบบนี้เลยนะคะ ทุกคนค่ะเป็นครัวแบบปิดนะคะ แต่พวกอ c เซสซอรีการตกแต่งต่างๆ เหล่านี้เขาไม่ได้ให้เนาะ แต่สิ่งที่จะได้ไปก็พวกซิงค์นะคะ พวกก๊อก พวก top ต่างๆนะคะ ไมโครเวฟนะคะ เตาอบแบบนี้นะคะ ตู้ต่างๆนี้ก็คือให้แบบนี้ไปเลย เป็นครัวปิดที่ค่อนข้างกว้างมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญเนี่ยมีหน้าต่างเนาะที่สามารถเปิดได้ แล้วก็มีจุดตำแหน่งไว้ในการวางเครื่องซักผ้าในมุมของห้องครัวนี้ได้ถึง2ฝั่ง วางตู้เย็นไซส์ใหญ่ก็ได้ และในห้องครัวนี้ค่ะยังมีประตูนะคะ เพื่อเชื่อมไปยังบริเวณของลานซักล้างด้วยละค่ะ ไปดูห้องนอนกันค่ะ ที่นี่ฟังก์ชันนะคะก็คือ 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำเนาะแล้วก็ 2 ที่จอดรถนะคะ ห้องนอนที่ 4 นี้นะคะ เหมาะสำหรับเป็นห้องนอนผู้สูงอายุแบบสุดๆเลย เพราะว่าพื้นเนี่ยเขาเป็นระดับเดียวกันนะคะ ไม่มี step นั่นเองนะคะ ห้องนอนมีขนาดกว้างจริงอ่ะห้องนอนที่4อ่ะแล้วก็สามารถมองเห็นนะคะวิวบริเวณด้านหน้าบ้านได้เลยนะคะ ห้องนอนนี้เนี่ยโครงการเขาวางเตียงประมาณ 5 ฟุตถึง 6 ฟุตได้แบบเหลือๆเลย พื้นที่เหนือหัวเตียงก็คือบิวตู้เก็บของได้ ตู้เสื้อผ้าได้บานใหญ่เหลือๆ คือเต็มผนังแบบนี้เลย แถมยังมีช่องแสงตรงนี้ โอ้ยดีอ่ะ ห้องนี้เหมาะมากๆนะคะ ที่จะทำเป็นห้องนอนผู้สูงอายุนะคะ ถ้าเป็นผู้สูงอายุอ่ะ เป็นห้องนอนแขกก็ได้ หรืออาจจะเปลี่ยนเป็นห้องทำงานไปเลยก็ได้ เพราะว่าลักษณะของมุมห้องนี้แล้วก็แสงที่เข้ามาคือเหมาะมากๆ แสงเข้าได้2ฝั่งค่ะ ด้านข้างก็สามารถที่จะเข้าได้ด้วยนะ ส่วนพื้นที่ของห้องน้ำนะคะ ก็แยกระหว่างโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งค่ะ ห้องน้ำนี้ที่ชอบอย่างหนึ่งนะ นั่นก็คือเขาทำที่นั่งอาบน้ำไว้ด้วย เพราะฉะนั้นถ้าบ้านนี้เนี่ยมีผู้สูงอายุห้องน้ำแบบนี้คือเหมาะมาก มีหน้าต่างนะคะที่สามารถเปิดระบายอากาศได้ด้วยค่ะ มาดูห้องเก็บของกันค่ะ ที่นี่นะคะเป็นห้องเก็บของขนาดใหญ่นะคะซึ่งสามารถเก็บของได้เยอะแล้วก็สูงด้วยนะทุกคน ขึ้นไปชั้น 2 กันค่ะ โครงสร้างบันไดนะคะ จะเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กนะคะ แล้วก็ปิดทับด้วยไม้ยางประสานนะคะ ก็จะมีความสวยงามแข็งแรงแล้วก็คงทนเดินนะคะ ก็จะไม่มีเสียงดังเลยละค่ะ โครงการนะคะเขาได้มีช่องแสงนะคะ ไว้ที่บริเวณตรงนี้ด้วยนะคะ สามารถที่จะเปิด ส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ด้านบนใช่ไหมแต่ไม่ชอบนะ ตรงนี้มันคือแบบไซส์ขนาดกำลังพอดีแล้วก็เปิดนะคะ เป็นบานกระทุ้งลมนี่ก็คือ flow ได้ตรงนี้ดีมากเลย อีกหนึ่งความพิเศษนะคะ นั่นก็คือช่วงบริเวณตรงนี้นะคะ โครงการเขาให้เป็นกระจก tempered glass นะคะ มีความหนา 12 มิลด้วยกันทำให้ดีไซน์ของบ้านเนี่ยดูสวยแล้วก็ดูหรูหรามากขึ้นละค่ะ และแถมราวจับนะคะ ก็ยังมีลักษณะลวดลายสี เดียวกันกับพื้นสวยไปกันใหญ่เลยอะชอบเลยอะดูดี อะ ทีนี้ค่ะด้านบนกันบ้างดีกว่านะคะ ด้านบนเนี่ยนะคะ ส่วนวัสดุปูพื้นโครงการให้เป็นพื้น SPC นะคะ ผิวสัมผัสของเขาอะทุกคนมันก็จะแบบให้ความสัมผัสที่ใกล้เคียงกับพื้นไม้มากที่สุดนะคะ แล้วก็ดูแลง่ายนะคะทำความสะอาดอะไรก็ง่ายทั้งหมดเลย ทีนี้เนี่ยห้องนอนเนี่ยขอบอกว่าเขาแบ่งเป็น 2 ฝั่ง Master Bedroom ฝั่งหนึ่งอีกฝั่งนึงนะคะ ก็จะเป็นห้องนอนที่ 2 และห้องนอนที่ 3 นั่นเองค่ะ ห้อง Master Bedroom ค่ะ โห ห้องใหญ่ใหญ่สมชื่อจริงๆนะคะ ห้องนี้เนี่ยก็คือกินพื้นที่ครึ่งหนึ่งของบ้านเลยก็ว่าได้นะคะ ห้องนี้เนี่ยนะคะเขาสามารถวางเตียงนะคะ ขนาดใหญ่นะ King size Queen size นี่คือได้แบบสบายๆเลยนะคะ มีบิวบริเวณที่ปลายเตียงตรงนี้ได้นะคะ อาจจะแบบว่าหาทีวีติดผนังก็ได้ หรือว่าใครนะคะอยากจะกั้นห้องแบบนี้ก็ได้นะคะ จะบอกว่าไม่เสียพื้นที่เลยนะทุกคนนี่ เลื่อนเข้าไปเก็บแบบนี้ได้นะคะ ก็จะเข้าสู่พื้นที่ของ Walk-in Closet แบบนี้ค่ะ ไอเดียดีมากเลยอ่ะ ถูกใจผู้หญิงมากเลย เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นกระจกบานใหญ่นะคะ แล้วก็มีแสงส่องเข้ามาทำให้เราเนี่ยได้เห็นแสงธรรมชาติที่แท้จริงนะคะ อันนี้ก็คือตู้เสื้อผ้า เดี๋ยวนี้สมัยใหม่อ่ะเขาไม่เน้นปิดหน้าบานแล้วเนาะ โชว์เสื้อผ้าไปแบบนี้เลยนะคะ จากโซนที่เป็น walk-in closet นะคะ ก็เชื่อมไปสู่ห้องน้ำเลยล่ะค่ะ ห้องน้ำที่นี่แยกระหว่างโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งใช้งานสะดวกมากๆเลยนะ ส่วนการให้โทนสีในห้องน้ำก็สวยแล้วก็สบายตามากๆนะคะ มีหน้าต่างระบายอากาศตรงนี้นะคะ ที่สามารถเปิดออกไประบายอากาศลดความอับชื้นได้ด้วย ถือว่าเป็นห้อง Master Bedroom ในฝันของใครหลายๆคนเลยล่ะค่ะ มาถึงไฮไลท์ของแบบบ้านบาโคนี่ก็คือนี่ละค่ะ ระเบียงขนาดใหญ่นะคะ ที่อยู่บริเวณที่ชั้น 2 ของแบบบ้านแบบนี้ ไฮไลท์อย่างแรกนะคะ ระเบียงตรงนี้นะคะเขาให้กระจกเป็น tempered glass นะคะ เป็นกระจกนิรภัย สวยงามมากแล้วเวลามองออกไปก็คือไม่สะดุดสายตาเลยนะคะ เพราะเป็นกระจกใสแบบนี้เลยล่ะค่ะ มาดูส่วนพื้นที่ตรงนี้ดีกว่า อันนี้เนี่ยใครที่ฝันนะว่าอยากจะมีแบบ rooftop อยู่บนบ้านชั้น 2 ที่เอาไว้แบบจัดปาร์ตี้หรือว่าบาร์บีคิวกันอะไรอย่างเงี้ยเวลามีเพื่อนมา hang out ที่บ้านมุมตรงนี้เหมาะมากๆเลย แล้วก็ได้ขนาดที่กว้างมากๆนะคะ มาดูกันดีกว่าว่ากว้างขนาดไหน เห็นหรือเปล่าว่าตรงนี้นะคะสามารถที่จะวางแบบเก้าอี้นั่งโซฟา outdoor ที่เป็นชุดใหญ่ๆแบบนี้ได้เลย มีเตาบาร์บีคิวได้ และที่สำคัญมีทางเดินนะคะ เล็กๆด้านข้างนี้ที่สามารถไต่ลงไปด้านข้างบ้านได้แบบนี้ด้วยล่ะค่ะโอ้โห rooftop ในฝันของใครหลายๆคนเลยล่ะค่ะ นี่ก็คือห้องนอนที่ 2 ค่ะ ห้องนอนที่ 2 นี้นะคะ ก็วางเตียง king size หรือว่า queen size ก็ได้นะคะ แล้วก็มีพื้นที่ไว้สำหรับ built-in ตู้ต่างๆ รวมถึงโต๊ะเครื่องแป้ง แล้วก็ยังได้แสงจากบริเวณด้านข้างบ้านด้วยล่ะค่ะ มาถึงห้องนอนที่ 3 กันค่ะ ห้องนี้ขนาดก็ไม่แตกต่างจากห้องนอนที่ 2 นะคะ ห้องนี้เนี่ยข้อดีก็คือได้แสงถึง 2 ฝั่งด้วยกันด้านข้างนะคะ แล้วก็ด้านหลังของบ้านนั่นเองนะคะ ห้องนี้เนี่ยสามารถที่จะบิวตู้เสื้อผ้าแบบนี้ หรือว่าอาจจะหาโต๊ะทำงานนะคะ ไว้มุมนี้หรือว่าโต๊ะเขียนหนังสือแบบนี้ก็ได้ด้วยค่ะ Hey Google เปิดทีวี
ได้เลย กำลังเปิดทีวีห้องนั่งเล่น
จุดเด่นของบ้านหลังนี้นะคะ นั่นก็คือการนำเทคโนโลยีนะคะมาใช้ภายในตัวบ้าน แล้วก็การพยายามที่จะเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ในการรักษาสภาพแวดล้อมนั่นเองนะคะ ที่สำคัญค่ะมีการนำระบบ smart home นะคะมาใช้ในบ้านนะคะ นั่นก็คือการสั่งการพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ อุปกรณ์ไฟฟ้านะคะ แม้เราจะอยู่นอกบ้านสามารถสั่งการนะคะ ผ่านทางโทรศัพท์มือถือหรือว่าสมาร์ทโฟน Hey Google ปิดไฟห้องนั่งเล่นให้หน่อย
รับทราบ กำลังปิดสวิตช์ไฟสองอัน
เช่นเดียวกันกับที่ไหมทำเมื่อสักครู่นี้นะคะ หรือว่าจะสั่งการด้วยเสียงก็ได้ และเป็นภาษาไทยด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีการออกแบบนะคะ ด้วยระบบ Smart Cool House นะคะ เป็นการลดความร้อนนะคะ จากภายนอกซึ่งทำให้อุณหภูมิภายในบ้านของเราเนี่ยนะคะ มีความเย็นมากขึ้นนะคะ แล้วก็ลดพลังงาน แล้วก็ที่สำคัญประหยัดพลังงานด้วยการใช้ไฟฟ้าผ่านทางระบบโซลาร์เซลล์ด้วยนะคะ อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นจุดเด่นมากๆนี่แหละค่ะ ถือว่าใครที่อยากได้บ้านที่รักโลกนะคะ แล้วก็รักษาสภาพแวดล้อมต่างๆนะคะ ถือว่าบ้านของโครงการนี้ตอบโจทย์มากๆนะคะ และอย่างหลังที่ไหมพามาดูนี้นะคะ ชื่อว่าบาโคนี่นะคะ ย้ำกันนิดนึงนะว่าที่ดินเริ่มต้นนะคะ อยู่ที่ 100 ตารางวาขึ้นไป พื้นที่ใช้สอย 240 ตารางเมตร หลังบาโคนี่นี้นะคะ 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถนะคะ กับโครงการ เลอ พาร์ค เน็กซ์ ทวีวัฒนานั่นเองนะคะ โครงการบ้านนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 11 ล้าน5แสนบาทค่ะแต่สำหรับบ้านบาโคนี่แบบนี้นะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ 12 ล้านบาทเท่านั้นเองนะคะ ถ้ามีโอกาสก็ลองแวะมาดูได้นะคะ รับรองว่าคนรุ่นใหม่ต้องชอบมากๆแน่เลย เพราะบ้านหลังนี้โครงการนี้มีดีไซน์สุดๆเลยล่ะค่ะ ไหนๆก็มาที่นี่แล้ว Home Around ของเราก็ไม่ทิ้งคอนเซปต์นะทุกคน พาชมบ้านเสร็จแล้วไหมจะพาไปหาอาหารอร่อยๆกัน รอบนี้ขอพาไปทานอาหารญี่ปุ่นกันบ้างดีกว่า แต่จะเป็นร้านไหนในละแวกนี้หรือเปล่าตามไหมมาดีกว่าค่ะ นี่แหละค่ะ ร้านที่ไหมพามาวันนี้นะคะ ก็คือร้านไดเซน Japanese Premium Restaurant ค่ะ ร้านนี้เนี่ยนะ recommend เลยนะ เพราะเขาบอกเลยนะคะว่าใครที่ชอบแบบโอมากาเสะหรือว่าจะกินเป็น à la carte ก็ได้ เพราะว่าวัตถุดิบเขานะคะ สั่งตรงมาจากญี่ปุ่นเลย แถมคนดังก็มาทานกันเยอะเหมือนกันนะ เดี๋ยวไหมเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าว่าเมนูไหนที่แบบ สาวกอาหารญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ ไม่ควรพลาดไปค่ะ มาแล้วค่ะ แต่ละเมนูรังสรรค์ออกมาออกตัวก่อนนะคะ ทุกคนว่าส่วนตัวเนี่ยไหมคือเป็นคนแบบไม่ใช่สายแบบปลาดิบสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ก็คือวันนี้อยากทานอาหารญี่ปุ่นมากนะคะเผื่อว่าใครที่ชื่นชอบอาหารญี่ปุ่นก็ควรจะมาที่นี่ อย่างเมนูที่สั่งนะคะ อันนี้ก็คือเป็นโร ปูนิ่มนะคะ อันนี้ก็เป็น signature ของทางร้านเหมือนกันเนาะแล้วก็อันนี้นะคะเป็นไดเซนซูชิแซลมอนนะคะเนี่ยข้างบนหน้าก็จะแตกต่างกันไปเนาะอันนี้ข้าวแกงกะหรี่หมูทอดนะคะ มีความหลากหลายนิดนึง อันนี้นะคะก็เป็นข้าวหน้าปลาดิบรวมหั่นเต๋านะคะ ในนี้เขาก็จะมีปลาฮามาจิเนาะ มีแซลมอนนะคะ มีไข่หวาน มีทูน่า แล้วก็มีปลาเนื้อขาวตามฤดูกาลนะคะ ดูดีหั่นเป็นเต๋ามา อันนี้นะคะเป็นสเต็กปลาซาบะย่างนะคะ ถัดมาค่ะอย่างสุดท้ายนะคะ อันนี้ก็คือนาเบะ สันคอหมูซุปโชยุนั่นเองค่ะเวลาทานเขาก็จะมีแบบว่าเสิร์ฟไข่แบบนี้มาให้ด้วยนะคะ น้ำซุปก็จะเป็นแบบ กำลังกรุ่นๆ เราก็ควรจะต้องทานในระหว่างที่ยังร้อนอยู่นะคะ ก็คือนี่เลย ดูดี เอานะคะ ลงไป ที่นี่นะคะก็จะมีทั้งโอมากาเสะแล้วก็ à la carte อย่างวันนี้เนี่ยไหมมาทานเป็น à la carte ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบนัดเพื่อนกันมาเป็นโอมากาเสะก็ได้นะคะ ก็จะนั่งตรงนี้ค่ะ เนาะก็จะแบบว่ามีเชฟคอยทำให้ทาน แล้วเขาบอกว่าจริงๆอ่ะจะมีแบบว่าเป็นชุดแบบที่เป็น box เป็นกล่องใหญ่ๆนั้น คือต้องล่วงหน้า 3 วันก็เปรียบเสมือนแบบสุ่มดูว่าข้างในอ่ะจะแบบเหมือนมีปลาอะไรบ้างมาทำเมนูให้เราทานนะคะ แต่วัตถุดิบที่นี่ก็จะนำเข้านะคะมาจากญี่ปุ่นเลย แล้วเขาบอกว่าจริงๆก็จะมีพวกปลาตามฤดูกาลด้วย ซึ่งถ้าใครอยากทานเมนูไหนเนี่ยไหมก็แนะนำว่าให้ไปติดตามหน้าเพจของเขา แต่ว่าตอนนี้น้ำลายไหลมาอยู่ข้างปากแล้ว <laughs> มาถึงของหวานกันค่ะ ก็มีโมจิหยดน้ำนะคะ แล้วก็ไดฟุกุค่ะ ไดฟุกุแบบชาเขียวข้างในเป็นถั่วแดงดูสิแบบฉ่ำๆฉ่ำๆ เนื้อโมจิกับถั่วแดงแบบ นี่ละเอียดโมจิคือเหนียวนุ่มดีมาก โมจิหยดน้ำนะคะ โอ้ย แต่ละจะเสียงดังไม่ได้นะคะ จะบอกทุกคนเลยนะว่าคืออาหารญี่ปุ่นเขารสชาติดีมาก ถ้ามีโอกาสนะคะก็แวะมาได้นะที่ร้านไดเซน Japanese Premium Restaurant นะคะ จะ à la carte นะคะ หรือว่าจะโอมากาเสะก็ได้นะคะ มาจองไว้ก่อนได้เลยนะ ที่ร้านนี้นะคะเปิด 11 โมงนะคะ จนถึง 3 ทุ่มโดยประมาณนะคะ ใครที่มีเพื่อนฝูงก็ชักชวนกันมานั่งรับประทานอาหารญี่ปุ่นที่แบบว่าเหมือนส่งตรงมาจากญี่ปุ่น แต่ได้นั่งทานอยู่ที่ประเทศไทยด้วยนะคะ วัตถุดิบเขาสดมากๆ และสำหรับโครงการบ้านดีๆวันนี้นะคะ ที่ไหมพาไปชมนะคะ กับโครงการ เลอ พาร์ค เน็กซ์ ทวีวัฒนานะคะ ใครที่อยากได้บ้านที่แบบรักโลกบ้านประหยัดพลังงาน แล้วก็มีการนำเทคโนโลยีต่างๆ มาใช้ภายในบ้าน โครงการนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆ แวะไปได้นะคะ ที่สำนักงานขาย วันนี้ Home Around ของไหมหมดเวลาแล้วนะคะ ครั้งหน้าไหมจะพาไปครบจบเรื่องบ้านและหาอาหารอร่อยๆร้านไหนก็ห้ามพลาดสำหรับวันนี้นะคะไหมต้องขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วก็ไปฟาดอาหารที่เหลือก่อนนะคะ บ๊ายบาย